สถานสงเคราะห์เด็กบ้านเวียงพิงค์ หนึ่งในหน่วยงานภายใต้กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวง พม. จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการทำขนมไทย ขนมเค้ก ทองม้วน น้ำอัญชัน และเครื่องดื่ม กาแฟต่างๆ เพื่อให้เด็กในสถานรองรับเด็กมีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ พร้อมที่จะเติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไป
ขนมที่ขึ้นชื่อของที่นี่อร่อยมากค่ะ ขนมไทยค่ะ ที่มีความหลากหลาย แล้วก็เตรียมไว้ให้สำหรับผู้เข้าร่วม ประชุมนะคะ อย่างน่ารักมากและสวยงามมากนะคะ ไม่รู้จะหยิบชิ้นไหนนะคะ น่ากินทุกชิ้นเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เตรียมไว้สำหรับผู้ปกครองที่เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้นะคะค่ะ